สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้เราจะทำขนมสอดไส้นะคะ เริ่มต้นเราไปดูส่วนผสมของไส้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วยมะพร้าวดำเนินนะคะ 1,000 กรัม หรือว่า 1 กิโลนะคะ ขูดขาวด้วยมือแมว เป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บอีก 1,000 กรัม หรือ 1 กิโลนะคะ ปี๊บแท้นะคะ แล้วก็น้ำเปล่าอีก 1 ถ้วยตวง เริ่มต้นของการทำเราก็นำน้ำตาลปี๊บของเรานะคะ ใส่ลงไปในกระทะ พี่ตุ๊กใช้กระทะทองนะคะ หรือภาชนะอะไรก็ได้ที่เรากวนได้สะดวกนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ 1 ถ้วยตวงนะคะ แล้วก็จากนั้นก็ตามด้วยมะพร้าวขูดขาวนะคะ เหตุที่ต้องใส่น้ำปนลงไปด้วย เพราะว่าจะได้ทำให้น้ำตาลเราไม่ไหม้ติดกระทะนะคะ ค่อยๆกวนไปนะคะ ให้น้ำตาลซึมเข้าไปในเนื้อมะพร้าวนะคะ แล้วก็ค่อยๆละลาย อย่าลืมนะคะว่าการกวนไส้ต้องใช้ไฟอ่อนๆเท่านั้นนะคะ อย่าใช้ไฟแรง อย่าใจร้อนนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงปุ๊บเดี๋ยวน้ำตาลเขาจะไหม้นะคะ ไหม้ติดกระทะนะคะ แล้วก็จะได้รสชาติที่ขมปนมาด้วยนะคะ ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลเขาก็จะละลาย แล้วก็จะซึมเข้าไปในเนื้อมะพร้าว พูดถึงมะพร้าวนะคะ เราใช้มะพร้าวดำเนิน ก็คือมะพร้าวที่ไม่อ่อน แล้วก็ไม่แก่นะคะ กินเข้าไปแล้วจะไม่มีความรู้สึกว่าเป็นกากติดอยู่ในปากนะคะ เขาจะนุ่มๆนะคะ นี่ก็คือใกล้ได้แล้วนะคะ น้ำตาลก็ละลายหมดแล้วนะคะ เริ่มจะซึมเข้าไปในเนื้อมะพร้าวของเราแล้วนะคะ กวนประมาณนี้ กวนไปเรื่อยๆให้ออกแห้งๆนะคะ แต่ไม่แห้งจนเกินนะคะ ในรูปประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองหยิบดูนะคะ อีกสักนิดนะคะ กวนอีกสักนิดหนึ่งนะคะ โอเคได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ทิ้งให้เย็นนะคะ ก่อนที่จะเอาไปปั้นนะคะ ปั้นไส้ขนม ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ คนดูนะคะนี่ โอเค จากนั้นเราไปเตรียมนะคะ ไปเตรียมการปั้นนะคะ เย็นแล้วเรียบร้อยได้ประมาณนี้นะคะ สีของเนื้อมะพร้าวขึ้นอยู่กับน้ำตาลปี๊บแท้ บางยี่ห้อก็สีเข้ม บางยี่ห้อก็สีอ่อนนะคะ แต่รสชาติของเขาจะต้องออกมันหอมนะคะ น้ำตาลปี๊บแท้ ปั้นให้ได้ลักษณะแค่พอคำเนาะ จะอร่อยนะคะ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไปเนาะ โอเค ปั้นไปตามที่เราต้องการนะคะ เราต้องการกี่ห่อหรือปั้นจนหมดเลยก็ได้นะคะ โอเค สังเกตนะคะ น้ำตาลเขาจะซึมเข้าไปในเนื้อมะพร้าว เขาก็จะฉ่ำๆนะคะ เหนียวๆประมาณนี้ค่ะ ปั้นง่ายนะคะ ถ้าเราร้อนแล้วปุ๊บมันจะปั้นยากนิดนึงนะคะ จะแฉะๆหน่อยเนาะ โอเค ปั้นเนี้ยค่ะ ถามว่าถ้าไม่ขูดมือแมวจะใช้มะพร้าวขูดขาวขูดเป็นเส้นฝอยที่เป็นเครื่องใช้เครื่องขูดก็ได้เนาะมันก็ได้เหมือนกันนะคะ เนื้อมะพร้าวก็จะละเอียดอีกนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเป็นมือแมวที่ขูดมันจะกินไปแล้วมันจะกัดกรุบๆได้สัมผัสของเนื้อมะพร้าวนะด้วยนะคะ ก็จะอร่อยไปอีกอย่างนึงนะคะ ปั้นไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆท่านใด สงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เนาะพี่ตุ๊กยินดีให้คำตอบนะคะ ของขั้นตอนการทำขนมนะคะแต่ละคลิป สงสัยตรงไหนไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็ ไปเตรียม เนี่ยค่ะได้แล้วถ้าอยากให้มีกลิ่นหอมเราสามารถที่จะไปอบควันเทียนได้เนาะมีคลิปหนึ่งพี่ตุ๊กเคยสอนวิธีอบควันเทียนแล้วนะคะ นี่ไส้ก็ประกอบไปด้วยแป้งข้าวเหนียวอีก300กรัมนะคะ ขอแนะนำว่าค่อยๆนวดนะคะอย่านวดเยอะทีเดียวเดี๋ยวจะไม่ทันกันกับไส้เนาะแต่ถ้าเราไม่พอเราสามารถนวดเพิ่มได้นะคะแป้ง นะคะ แล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะน้ำเปล่าเราค่อยๆใส่นะ อย่าใส่ทีเดียวค่อยๆนวดไปแต่ถ้าความชื้นไม่เพียงพอเนาะยังเอาแข็งๆอยู่แล้วก็ค่อยๆเติมน้ำลงไปได้นะคะค่อยๆเติม นะคะค่อยๆเติม แฉะไปแล้วก็เพิ่มแป้งได้นะ ไม่ฟิกสัดส่วนนะคะของการนวดแป้ง นะคะ ค่อยๆนวดนะคะนวดให้เข้ากันเนาะให้เนียนละเอียดเท่ากันนะคะ จะง่ายต่อการปั้นด้วยนะคะ จากนั้นเราก็มา คลึงนะคะแล้วก็ นี่ประมาณนี้พี่ตุ๊กจะใช้วิธีการคลึงแล้วก็บิดลงมาอย่างละหน่อยเนาะ ก็คือจะใช้แป้งไม่หนานะไม่หนามาก เพราะเดี๋ยวไส้ขนมจะแข็งเกินไปแค่ใช้แป้งข้าวเหนียวเนี่ย บางๆพอแล้วเนาะ หุ้มไส้ไม่ต้องมิดชิดนะคะไม่ต้องมิดมาก เอาแค่บางๆพอ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำขนมต้มเราอาจจะให้มิดไม่ให้รั่วเนาะเวลาเราห่อแต่ใส่ไส้ไม่เป็นไรเราไม่ฟิกนะ เราเน้นบางๆนะคะแค่หุ้มไส้ได้ นะคะพอแล้วประมาณนี้นะคะ ปั้นไปเรื่อยๆนะคะ บางท่านอาจจะเพิ่มรสชาติของไส้ขนมอาจจะมีการใส่งาขาวลงไปก็ได้เนาะ โอเคแต่พี่ตุ๊กจะวันนี้ใช้แค่มะพร้าวอย่างเดียวก่อนนะคะ ใส่ลงไปค่อยๆปั้นนะคะ ไม่ต้องมิดชิดแค่พอหุ้มไส้อยู่ก็โอเคแล้วนะคะ ปั้นไปเรื่อยๆนะคะ ปั้นให้หมดเลย โอเค นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไส้ที่เราปั้นแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ นะคะ แล้วก็จากนั้นเราไปเตรียมส่วนผสมของตัวขนมนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย น้ำกะทินะคะ แบบเข้มข้น 6,000 กรัมหรือ 6 กิโลนะคะ ใช้หม้อเบอร์ 30 ในการกวนนะคะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือในการตีแป้งนะคะ ใช้แป้งข้าวเจ้า 850 กรัมค่ะ ถ้าเยอะไปสามารถที่จะ ลบออกได้นะคะ สัดส่วน หารครึ่งได้นะคะ ถ้ารู้สึกว่าเอ๊ะมันเยอะไปเนาะ แป้ง 850 กรัม พี่ตุ๊กจะใช้ตะกร้อมือนะก่อนนะคะ ตีแป้งให้ ละลายให้หมดเข้ากับน้ำนะคะ ไม่ให้เป็นเม็ดนะคะ ไม่เป็นเม็ด เพราะว่าท่านอาจจะสะดวกการที่ว่าตีแป้งเสร็จปุ๊บ ผสมแป้งแล้วก็นำไปกรองได้นะคะ จากนั้นเราก็เติมเกลือนะคะ อีก4ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือป่น คนให้ละลายนะคะ แต่พี่ตุ๊กสะดวกคือใช้ตะกร้อมือ ไม้นี่จะเป็นไม้ไผ่นะคะ พี่ตุ๊กจะใช้ไม้ไผ่ตัวนี้ในการกวน รับรองว่า จะง่ายนะคะ ตัวขนมของคุณจะออกมาที่มีลักษณะเป็นเนียนแล้วก็เป็นใย นะคะ เดี๋ยวคอยดูนะคะ การกวนของพี่ตุ๊กก็คือกวนไปทางเดียวกันนะคะ ใช้ไฟประมาณกลางๆนะคะ กลางๆ ไฟกลางไม่แรงนะคะ แรงแล้วเดี๋ยว ขนมจะไหม้ตรง ก้นตรงตูดหม้อนะคะ ก้นหม้อนะคะ กวนไปเรื่อยนะคะ เขาจะเนียนนะคะ เป็นเนื้อเดียวกัน กวนไปทางเดียวกันนะคะ ที่สำคัญขอย้ำ นี่นะคะ ประมาณนี้ กวนไปเรื่อยๆนะคะ นี่ เนื้อเขาก็จะเนียนๆ จับปึกจับก้อนแบบประมาณนี้นะคะ สัดส่วนที่พี่ตุ๊กให้คือจะพอดีแล้วนะคะ ระหว่างน้ำกะทิกับแป้งเนาะ จากนั้นเราก็มาเริ่มการห่อ ก็คือจะใช้ใบตองนะคะ ตัดให้มีลักษณะแบบนี้นะคะ 2ชิ้น ชิ้นใหญ่กับชิ้นเล็กนะคะ ในการห่อ ชิ้นเล็กอยู่ด้านในเนาะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการห่อนะคะ เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวพี่ตุ๊กตักตัวขนม นะคะ ลอง ก้นห่อก่อนเนาะ แล้วก็ตามด้วยไส้นะคะ แล้วก็ตักอีกสักนิดนึงนะคะ ปิดด้านบนนะคะ โอเค เอาแค่ ห่อแค่ลักษณะแค่พอ2คำ วิธีการห่อก็คือจะใช้มือด้านขวานะคะ ตั้งฉากกับพื้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้ด้านซ้ายนะคะ มือด้านซ้าย นะคะ เปิดออกอย่างนี้ค่ะ แล้วก็หุ้มตรงนิ้วมือของเรา แบบนี้นะคะ โอเค ตั้งฉากแล้วนะคะ ฝั่งซ้าย แล้วเราก็เปิดใช้มือขวา เปิดฝั่งขวาออกนะคะ แบบนี้ค่ะ หุ้มสำหรับมือใหม่เนาะที่ยัง ไม่เข้าใจการห่อของใส่ไส้เนาะ บางทีดูเหมือนยาก แล้วเราก็จับตรงปลายนะคะ อย่าบีบตรงกลางนะคะ เดี๋ยวขนมจะไหล ได้นะ ไหลออกมาได้ นะคะ แล้วก็ใช้มะพร้าว ใบมะพร้าวนะคะ ทำเตี่ยว เรียกว่าเตี่ยวเนาะ บ้านพี่ตุ๊กเรียกว่าเตี่ยว เนี่ยค่ะ แล้วก็ใช้ไม้กลัดนะคะ นี่นะคะ ใช้ไม้กลัดกัดเลย กัดเฉียงๆหน่อยนะคะ โอเค เสร็จแล้วไม่ยากนะคะ ไม่ยาก นะคะ โอเค จากนั้นเราไปห่อให้หมด นะคะ ตามที่เราต้องการ โอเค เสร็จแล้วเราก็มาเรียงใส่ซึ้งเนาะ สังเกตพี่ตุ๊กจะเรียงห่างๆนะ เรียงไม่เรียงชิดนะคะ เพื่อที่ไอน้ำจะได้ขึ้นมาได้ทั่วถึงขนมเราจะได้สุกทั่วนะคะ ทุกห่อสุกเสมอกันนะคะ แบบนี้นะคะ น้ำที่เราจะใช้นึ่งนะคะ ต้องตั้งไว้นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ตั้งไว้ให้เดือดให้พล่านแบบนี้นะคะ ก่อนที่จะนำขนมไปวางลงนะคะ ถ้าเกิดน้ำไม่เดือดไม่พล่าน ขนมเราออกมาแล้วสีจะใบตองจะไม่สวยเนาะ มันจะออกดำคล้ำนะคะ นี่เดี๋ยวพี่ตุ๊กใช้น้ำแบบเดือดพล่านแบบนี้เลยนะ แล้วเดี๋ยวอีก 30 นาทีเรามาดูอีกทีว่าขนมที่เรา นึ่งแล้วจะมีลักษณะหน้าตาเป็นยังไง ใบตองสีเขาจะสวยมากเลย มาดูนะคะ นี่นะ ตั้งแบบนี้ โอเค เห็นไหมคะ จะมีรูไอน้ำออกนะ โอเค เดี๋ยว 30 นาทีมาดูกันค่ะ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะ โอเค เดี๋ยวเปิดดูนะคะ 30 นาที นี่ เป็นไงใบตองสีสวยนะคะ ไม่ตายนึ่ง แล้วก็ไม่สีดำนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะคะ ว่าขนมเราสุกไหม วิธีการเช็คยังไงนะคะ สำหรับมือใหม่จะยังไม่เข้าใจเนาะ ถ้าเป็นพี่ตุ๊กทำมานานแล้วพี่ตุ๊กจะดูแค่สีใบตองพี่ตุ๊กก็จะโอเครู้ละว่าขนมของเราสุกแล้วนะคะ สำหรับมือใหม่พิสูจน์เลย เราเอานำมาแกะเลยนะคะ แกะดูนะคะ ก่อนที่จะแกะจริงๆต้องทิ้งไว้ให้ขนมเย็นตัวลงเขาจะเซ็ตตัวลงแต่ถ้าเรานำมาแกะตอนร้อนๆแล้วขนมเขาก็ยังไม่เซ็ตตัวเนาะยังไม่จับเป็นก้อนเขาก็จะออกเละๆเดี๋ยวพี่ตุ๊กจะแกะให้ดูเนาะมันก็ยังไม่เย็นสักเท่าไหร่หรอกนะคะ ยังไม่เย็นสนิทดีนะคะ เดี๋ยวเราแกะดูกันก่อน <laughs> เพื่อที่เราจะได้เช็คดูไส้นะคะส่วนตัวขนมเขาจะสุกแล้วแต่สุกง่ายสุกแล้วเพราะเรากวนเขามาก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะแต่ไส้มันยังไม่สุกเพราะเป็นแป้งดิบที่เรานำมาปั้นเนาะ นี่นะคะเดี๋ยวเช็คดูใช้ไม้กัดนั่นแหละค่ะที่เรากัดห่อเขานั่นแหละค่ะ นะคะ จิ้มลงไปนะคะจิ้มลงไปในตัวไส้นะคะถ้าออกเหนียวๆอย่างเงี้ยค่ะยืดๆใสๆแบบเนี้ยแสดงว่าไส้สุกละนะคะแต่ถ้ายังเป็นลักษณะสีขุ่นๆแล้วก็แทงแล้วไม่เหนียวไม่ยืดออกมาอย่างเงี้ยนะคะแสดงว่ามันยังไม่สุกนะคะ นี่นะคะถ้าไม่สุกก็นำไปนึ่งต่อได้ เขี่ยดูได้เลยไม่มั่นใจเขี่ยเลยนะคะ หรือวิธีสุดท้าย ของการพิสูจน์เลยก็คือการกินเลยนะคะถ้ากินแล้วไม่รู้สึกว่าแป้งดิบมันเหนียวนุ่มๆนะคะแสดงว่าสุกละ โอเคใช้ช้อนส้อมนะคะ เกลี่ยดูเลยเป็นไงไส้ สีสวยเนาะเพราะสีขึ้นอยู่กับมะพร้าวของเราด้วยนะคะน้ำตาลปี๊บของเราด้วยนะคะ ประมาณนี้เหนียวๆยืดๆนะคะ โอเคเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ อย่าลืมนะคะขนมใส่ไส้คุณต้องทิ้งให้เย็นนะคะเขาถึงจะเซตตัวเป็นจับตัวเป็นก้อนออกมาในรูปทรงลักษณะที่เราทำไว้นะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่ตุ๊กด้วยเนาะนะคะเป็นกำลังใจให้กันบ้างแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะได้เตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆของพี่ตุ๊กออกมาขอบคุณมากค่ะที่รับชมสวัสดี